เจ้าฟ้าสิริวัณวรีเสด็จ รบจุฬา ทรงติดตามพระอาการพระองค์ภา เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสองนาที วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกหก สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา เสด็จเป็นการสวนพระองค์ ทรงติดตามพระอาการประชวรของ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา น อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย โดยเมื่อขบวนรถยนต์พระที่นั่งเคลื่อนผ่านด้านหน้าอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ ประชาชนมาเฝ้าถวายกำลังใจที่ตั้งแถวรอรับเสด็จแล้วนั้น ต่างพร้อมใจชูพระรูปพระองค์ภา ก่อนรถยนต์พระที่นั่งเลี้ยวเข้าชั้นใต้ดินอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์
Berbanggailah yang lahir di negara Thai. Berbanggailah negara Thai kita ada empat bahagian. Berbanggailah kita berlada tanah air di panggilan negara Thai.
บ้านเมืองเฮาหุ่งเฮืองป้องอยู่ หมู่เหล่า หมู่เฮาล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นเฮาควรยินดี เปรมปรีดีใจห้องตนว่าไทย แดนดินที่ใหญ่บาใจ ทาสเขา ก่อนนี้มีหลักแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พี่เลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบบ่กลัวภัย ฮือความเป็นไทยกับหมู่เฮา แต่เหมือนการเก่าชาติเฮาปื้นหอม ชาติไทย
เทือกเขาแม่น้ำลำธารนะปิงวังยมน่านเป็นเจ้าพระยา ล่องลอยไปตามธาราสุขใจนักหนามีคนเรียกถาม ยิ้มแย้มแจ่มใสใจดี ไอ้หนูมานี่กินข้าวหรือยังมะกรูดมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโหย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพี่ไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทย รวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็น ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบัน ก่อนนั้นเคยแตกฉานสานเส้น แม้กันนั้นยังรวมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
ฝรั่งต่างชาติต่างแดนยังบ่ดูถูกดูแคลนในความเป็นไทย อยากให้ฮักสามัคคีกันไว้เกิดบนแผ่นดินไทยละห่วมใจซอยเหลือ เข้าซ้ำน้ำป่าอาหารฝนตกน้ำท่วมละพากันจุนเจือ น้ำใจพวกเฮาเหลียเฟียเกิดมาอยู่ถิ่นฐานละบ้านเกิดเมืองนอน
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้มั่นคงเธอธงไทยรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน Ya ko teguh salamo-lamo Tiko warna bedara Bangsa Thai kita di sini tanah air.